รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สนับสนุนการโคจรโดย กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวภายในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองกับจุดหมายปลายทางของเรานั่นก็คือศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์โดยสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตท.จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
นี่คุณผู้ชมมาถึงไปที่เรียบร้อยข้างๆผมตรงนี้คุณนนท์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสารัชชาแท่นนะครับ หัวหน้างานวิชาการและพัฒนาพื้นที่สีเขียวศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ครับ
สถานที่ที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้ชื่อเต็มๆว่า
ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์นะครับ โดยสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตทครับ ที่นี่นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นต้นแบบของรูปแบบการปลูกป่าหลาย ๆ รูปแบบที่เอามารวมกันในพื้นที่เดียวนะครับ
อืม อืม
ซึ่งที่เนี่ยก็เกิดจากองค์ความรู้ในการปลูกป่าของปตทที่สะสมมากว่าหนึ่งล้านไร่ตั้งแต่ปี สองห้าสามเจ็ด นะครับซึ่งปตทก็ทำมาตลอดจนปัจจุบันก็ก่อตั้งเป็นสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตท
ครับ อืม อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ ซึ่งศูนย์เรียนรู้เนี่ยเรามีอยู่สามที่ครับ
อืม
ก็คือศูนย์เรียนรู้ศรีนาถราชินีที่ประจวบ
ครับอืม
แล้วก็ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงครับที่กรุงเทพนะครับ
อืม
แล้วก็ศูนย์เรียนรู้ของเราป่าวังจันทร์ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองตรงนี้ครับ
อ่า เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ให้ทั้งความรู้สึกของการที่เราได้ได้อยู่กับธรรมชาติอย่างแท้จริง
ครับผม
และในขณะเดียวกันผมว่ามันเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวได้เลยกับพื้นที่บริเวณนี้อดีตที่นี่เป็นยังไงเอ่ย
ครับ เดิมที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ทำไร่ครับ
อืม
ก็จะมีไร่สับปะรด ไร่มันสำปะหลัง ป่ายางพารา ก็จะเป็นผสมผสมกันครับ
อืม
แล้วก็เมื่อก่อนก็จะเป็นพื้นที่โล่ง
อืม
แล้วเราก็มาปรับเปลี่ยนตั้งโซนเป็นพื้นที่ปลูกป่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้กระจายทั่วทั้งพื้นที่ไปครับ
อืม พื้นที่สวนป่าในพื้นที่บริเวณนี้มีการจัดสรรพื้นที่ยังไงบ้างครับ
คือเราออกแบบศูนย์เรียนรู้ครับ เราจัดสรรพื้นที่ออกเป็นสามส่วน
อืม อืม
ส่วนแรกก็ที่เราเห็นก็คือส่วนที่เป็นอาคาร
อืม
ทางเดินทางสาธารณูปโภคต่างๆนะครับมีเรือนเพาะชำมีอะไรอย่างเงี้ย
ด้านนี้ อืม
มีบ้านพัก
อืม อืม
แล้วก็ส่วนที่สองคือส่วนของ อ่า พื้นที่บริหารจัดการน้ำ คือพื้นที่เราไม่ได้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี เราเลยจำเป็นต้องขุดแหล่งน้ำไว้
อืม
แล้วเรายังมีการขุดแหล่งน้ำกระจายทั่วทั้งพื้นที่นะครับประมาณอีกแปดบ่อให้คล้ายคลึงกับธรรมชาตินะครับ
อืม อืม
แล้วก็พื้นที่ส่วนที่สามของเราก็คือป่า
อืม อืม
ซึ่งป่าของเราอย่างที่บอกครับ เรามีป่าหลายรูปแบบมาก
ไปคุณนนท์พาผมไปสัมผัสไปเรียนรู้หน่อยดีกว่ากับพื้นที่ภาพรวมมีอะไรบ้างเชิญเลยครับคุณนนท์
โอเคครับ
ภายในบริเวณตัวอาคารคุณนนท์ครับอย่างตรงนี้นี่คือตัวอาคารนี้เป็นยังไงลักษณะ
อาคารเนี่ยครับออกแบบเพื่อให้ใกล้เคียงกับการเป็นต้นไม้นะครับเสาอาคารเนี่ยมันจะมีทั้งตั้งตรงเอียงซ้ายเอียงขวา
อืม
เพื่อให้คล้ายคลึงกับต้นไม้ที่สุด
เออ
แล้วก็เราก็จะเรียกอาคารนี้รวมๆว่าบ้านต้นไม้
เออ บ้านต้นไม้อันนี้ก็เหมือนประหนึ่งว่าเป็นบ้านอยู่บนต้นไม้
ใช่ครับ ใช่ครับประมาณนั้นครับ
เออการเที่ยวชมในพื้นที่ต้องเริ่มต้นจากตรงไหนก่อน
เรามาเริ่มกันจากนิทรรศการก่อนนะครับ
อ่ะได้ไปจัดไปจัดไปจัดไป โอ้โห โปร่งโล่ง โล่งมากๆจริงๆคุณนนท์ครับให้ผมเข้ามาทำอะไรเหรอครับในห้องนี้
อ่าเดี๋ยวมีวิทยากรนะครับให้คำแนะนำเกี่ยวกับห้องนี้ให้เราดูครับ
อ๋อวิทยากรเขาจะจะเล่าให้ฟัง
ครับผม ใช่ครับ
เฮ้ยนี่วิทยากรมา
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์นะคะสำหรับห้องแรกค่ะที่เราจะชมนิทรรศการนะคะ ก็คือห้องจันฉายนะคะห้องจันฉายอะค่ะก็จะเป็นวิดีทัศน์สั้นๆค่ะ
อืม
ที่เล่าเรื่องราวนะคะของศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์เบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยค่ะ
คือวิดีทัศน์ห้องนี้นะครับ เราจะพูดเรื่องราวการปลูกป่าของที่ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ของเราว่าเราเริ่มจากอะไรแล้วเราไม่ได้แค่ว่าเอาผู้เชี่ยวชาญอย่างเดียวมาปลูก เรามีป่าชาวบ้านมาให้ความรู้กับเรา รวมถึงคณะอาจารย์เนี่ยก็เป็นอาจารย์จากหลากหลายที่ด้วยครับ ทั้งคณะวนศาสตร์หรือว่าอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านนิเวศ โดยตรงก็มาให้ความรู้กับเรา แล้วเราก็ร่วมกันสร้างศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ขึ้นมา เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบการปลูกป่าในภาคตะวันออก การทำงานของเราก็จะทำงานร่วมกับชาวบ้านทำงานร่วมกับชุมชน สนับสนุนให้ชุมชนรอบๆปลูกป่ากับเราด้วยครับ
อ่ามาถึงตรงนี้โอ้โหสวยงามมากๆเลยทีเดียวอย่างพื้นที่ตรงนี้เล่าเรื่องราวอะไรให้เราฟังครับ
นิทรรศการส่วนนี้เป็นส่วนแรกนะครับ เราจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับป่าไม้ที่มีในโลกเนี่ย
อ่า อ่า
ว่าระบบนิเวศป่าแต่ละแบบมันเป็นยังไงแล้วก็จะมีการพูดถึงระบบนิเวศป่าไม้ในประเทศไทย
อืม อย่างเมื่อกี้ไล่มาคุณผู้ชมดูคร่าวๆนะปัจจัยการกำหนดชนิดป่านะมีป่าชายเลนป่าโกงกางป่าชายหาดเออมันก็มีความหลากหลายจริงๆนะป่าพรุไล่มาป่าดิบแล้งนี่ดิบชื้นไม่สนเขาจังหวัดระยองเนี่ยเป็นประเภทไหน
อ่า ครับ จังหวัดระยองเนี่ยจะมีหลายไทยครับแต่ที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยคือป่าดิบแล้ง
อ้าว ดิบแล้ง
ใช่ครับแต่ถ้าออกไปตรงใกล้ๆชายหาดหน่อยก็จะเป็นป่าชายหาด
อ่า
หรือไม่ก็ตรงประแสที่เรามีแหล่งท่องเที่ยวคืออ่าทุ่งโป่งทองตรงนั้นก็จะเป็นป่าชายเลนครับ
อ่า ทุ่งโป่งทอง ป่าชายเลนเนี่ย
ใช่ครับในจังหวัดเดียวเราก็จะได้ป่าหลายอย่างเลยใช่ครับ
มากๆครบเลย โอ้โห มาถึงโซนนี้สวยงามมากๆเลยทีเดียวถ้าคนต่างชาติเห็นแบบนี้ต้องนึกว่าซากุระนั่นคือดอกพญาเสือโคร่งนั่นเอง
ใช่ครับเรายกขึ้นมาว่าเป็นภาพภาพความสำเร็จหนึ่งของการปลูกป่าของปตทครับว่าเราเคยปลูกป่ามาทั่วประเทศเนี่ยเราก็มีแปลงปลูกป่าที่ภาคเหนือเหมือนกันแล้วแปลงปลูกป่าที่ภาคเหนือของเราก็มีแปลงที่เราปลูกนางพญาเสือโคร่งจนออกดอกผลิดอกให้เราเห็นแล้ว
ครับ อ๋อ โอ้อ่ะซึ่งอันนี้พูดถึงความสำเร็จนั่นเอง
อ่าใช่ปตทปลูกป่ามาหนึ่งล้านไร่ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็มีแปลงปลูกป่าที่มันมีลักษณะเด่นออกมาชุมชนได้ประโยชน์ในการท่องเที่ยวมากขึ้นหรือเป็นผืนป่าที่มีขนาดใหญ่ก็เป็นภาพความทรงจำ
ครับ อืม อืมอืม โอ้เป็น อ่ะมาถึงตรงนี้นี่คือ
ก็จะเป็นบอร์ดนิทรรศการที่มีการอัปเดตนะครับก็จะมีงานที่เราทำร่วมกับชุมชนด้วย
อืม อืม
ซึ่งโครงการที่นี่ก็จะมีโครงการชุมชนวังจันทร์รวมรักปลูกผักแบ่งปันนะครับ
อื
ซึ่งก็เป็นโครงการที่ได้รับพระราชทานเมล็ดผักจากสมเด็จพระเทพนะครับ
ม อื
ประมาณยี่สิบ
ม
ชนิดแล้วก็แจกจ่ายให้กับชุมชนในกลุ่ม
ดีนะ
ใช่ครับรุ่นแรกของเรามีประมาณ สี่สิบ คนครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยต่อยอดไปถึงรุ่นที่สองแล้วครับ
อืม อืมโอ้แล้วพออย่างที่บอกพอมีป่ามีความอุดมสมบูรณ์ปุ๊บนี่มีร่องรอยช้างป่าเข้ามาในพื้นที่
ครับ ครับ
เออเนาะมันมีป่ามันมีชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ มาถึงตรงนี้อันนี้เป็นอีกหนึ่งของเล่นโมเดลปลูกป่าสี่แบบ
ก็โมเดลแต่ละโมเดลก็จะมีวิธีการปลูกแต่ละอันนะครับพอเรากดเข้าไปเขาก็จะให้เราทำแปลงปลูกป่าของเรา
ผม มันมีป่าธรรมชาติป่าไม้โตเร็วป่าวนเกษตรป่าไม้ผลกินได้
วันนั้น ครับผม
ผมชอบวนเกษตรโบ๊ะ
ครับพี่ก็
มีค่าใช้จ่ายในการลงทุนมากโบ๊ะ
ก็คือกล้าไม้อาจจะมีราคาแพงนะครับ
ต้องการการดูแลจากมนุษย์ปานกลางปริมาณ กักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศน้อยต่อไปได้รับประโยชน์จากการปลดปล่อยออกซิเจนน้อยโอ้น้อยอีกแล้วได้รับความหลากหลายทางชีวภาพน้อยโอ้น้อยอีกแล้วน้อยอีกแล้ว มีค่าใช้จ่ายในการลงทุนปานกลางเราต้องลงทุนเพิ่ม
ต้องมีการตัดแต่งกิ่งนะครับเพื่อให้มันสูงขึ้น
เออ
นี่ครับเข้าสู่ช่วงปีที่ห้าถึงปีที่ยี่สิบ
อ๋อเขาจะเป็นช่วงเวลาปีแต่ละปีปีที่ห้าปีที่สิบนี่การกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศนี้ได้เยอะขึ้นแล้วอันนี้เยอะขึ้นแล้วอ๋อมันไม่ได้ว่าไม่ดีเลยมันจะดีในช่วงเวลาไหนมีความหลากหลายมากขึ้นแล้วเอ้ยงูเฮ้ยงูเห่า
ใช่ครับผม อ่า แล้วพอเข้าสู่ปีที่ยี่สิบขึ้นไป
ยี่สิบ
เราก็ต้องดูแลเขาอีกครั้ง
ต้องการการดูแลน้อยแล้วคันนี้ไม่ต้องมายุ่งกับเขาเยอะในขณะเดียวกันกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ก็ปานกลางในขณะเดียวกันได้รับประโยชน์จากการปลดปล่อยออกซิเจนปานกลางผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจก็ปานกลางได้รับความหลากหลายทางชีวภาพปานกลาง
เขาจะไปพีคช่วงปีห้าถึงยี่สิบครับ
อ่า
ช่วงที่เขาดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เยอะปลดปล่อยออกซิเจนเยอะเป็นช่วงที่เขาโตได้ดีที่สุด
ดีที่สุด
ใช่ครับ
มาถึงด้านนี้โอ้โห อันนี้คือเป็นโมเดล
ใช่ครับโมเดลตัวนี้จะเป็นโมเดลพื้นที่ของเราเลยนะครับ
อืม
ด้านหลังที่เห็นสูงๆข้างบนนั้นก็จะเป็นเขาขุนอินทร์แล้วก็พื้นที่ของเราก็จะมี
อืม
ระดับความสูงแตกต่างกันไปครับ
ซึ่งจากนี้เราจะออกไปชมป่าจริงๆกันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาละคุณผู้ชมครับเราจะได้ออกไปเห็นแล้วครับว่าป่าวังจันทร์มีความอุดมสมบูรณ์อย่างไรมีพื้นที่การปลูกป่าแบบไหนบ้าง
ครับ
มีความโดดเด่นยังไง ด้านนอกไปเลย
ร่วมแสดงความคิดเห็นติชมรายการได้ทาง Facebook Fanpage สมุดโคจร และสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube สารฟ้า Channel นะครับ กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้ผมยังพาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวภายในศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์โดยสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตท.โดยมีคุณนนท์เจ้าหน้าที่กิติมศักดิ์ที่กำลังพาผมและคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของผืนป่าภายในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้กันครับ
มาถึงตรงนี้จอดพาหนะไว้ด้านหน้า เดินเข้ามาตรงนี้เราเข้ามาในป่าแล้วนี่
ครับ
นี่ตรงนี้เราเรียกโซนนี้ว่าอะไรครับผม
โซนนี้จะมีหลักๆประมาณสองชื่อครับ
ครับ
ชื่อหนึ่งก็เป็นโซนมหัศจรรย์พันไม้
เอาแล้วมาสัญญาณพันไม้
ก็คือ มหัศจรรย์พันไม้เนี่ยเราปลูกรวบรวมพันไม้ที่แบบเป็นพันไม้ในพื้นที่จากเขาขุนอินทร์นะครับที่เห็นเราเห็นภูเขาเมื่อกี้แล้วก็
ฮะ
จากในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยรวมพันไม้ไว้ที่เนี่ยประมาณเกือบห้าร้อยชนิดเลย
เป็นไม้พื้นถิ่น
ใช่ครับเป็นไม้พื้นถิ่นทั้งหมดเลยครับ
ของพื้นที่ภาคตะวันออกผมต้องแอบดูก่อนอ่ะอย่างนี้ผมรู้
อ่าโอเคครับ
เต่าล้าง
ถูกครับ
อันนี้ประดู่ไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้จะอยู่ในวัดดอกหอมๆ
อะไรฮะ ดอกหอมๆด้วย
ใช่ครับต้นพยอมครับ
พยอมเอ
น่าจะเคยได้ยินกันบ้างครับ
อ ซึ่งอันนี้เราปลูกตั้งแต่เป็นกล้าเลย
<laughs> ใช่ครับ
ขึ้นมางี้
ครับตัวนี้ก็จะดูเล็กหน่อยเพราะเป็นไม้โตช้าถ้าไม้โตเร็วก็จะดูโตๆเลยนี่คือปลูกพร้อมกันหมดเลยนะ
ใช่ อ๋อเดี๋ยวนะอย่างที่คุณนนท์เล่าให้เราฟังคือตอนแรกตรงนี้เป็นพื้นที่เอาเราเรียกว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่เขาทำทำไร่แล้วกัน
ใช่ครับทำไร่มาก่อน
แปลงจากไร่กลายมาเป็นป่าเห็นชัดๆเลยนี่คือเป็นไม้ยืนต้น
ครับ ใช่ครับ
โตช้าไล่มาอันนี้อะไรครับ
อันนี้ว่าครับ
ลูกว่าที่นกมากินนะนะ
ใช่ครับ
โอ้เคยเห็นต้นใหญ่ๆอย่างสมมติตรงนี้ป่าที่เราเลือกที่จะปลูกเนี่ยมันจำเป็นต้องเป็นป่ากินผลได้กินอะไรอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าเป็นป่าทั่วไป
มัน เป็นป่าทั่วไปเลยครับแต่ก็จะมีโซนที่เราจัดสรรไว้สำหรับรวมพืชกินได้อยู่เดี๋ยวเราจะเจอกันข้างหน้าครับเป็นเขาเรียกว่าสวนสมลม
อ่างั้นเดิน
จะปลูกรวมๆกันทั้งไม้ผลกินได้ไม้ผลป่า
เออ เออ
อ่าอะไรประมาณเนี้ยครับ
นี่คุณผู้ชมเข้ามาเดินตรงนี้นะผมบอกเลยว่าถึงแม้จะไม่ใช่ป่าธรรมชาตินะแต่ได้อารมณ์ได้ฟีลลิ่งคล้ายๆกับป่าธรรมชาติเลยมีไม้ขึ้นหลากหลายสายพันธุ์เลยครับเราไม่ได้ปลูกแบบเป็นต้นเป็นทิวแถวนู่นนี่นั่นคือปลูกแบบป่าจริงๆปล่อยให้เขาเจริญเติบโตด้วยตัวเขาเอง
ใช่ครับ จริงๆที่นี่เราใช้วิธีการปลูกโมเดลมิยาวากิครับอาจารย์อากิระมิยาวากิเขาออกแบบโมเดลการปลูกมาโดยการปลูกไปเยอะๆ
อ่า อืม
ปลูกถี่ๆเลยครับระยะปลูกนี่คือแบบศอกต่อศอกเลยอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืมอืม
แล้วก็ให้เขาแข่งขันกันเองตามธรรมชาติ
อืมอ่ามาอันนี้คือ
เดี๋ยวผมให้ลองชิม
อ่าเชิญนะคุณนนท์นำเลย
ผลไม้ป่า นี่ครับ
นี่
ลองดูสักเม็ดสองเม็ดก็ได้ครับหมักเม่า
หมักเม่าให้เห็นความแตกต่างเอาเข้มก่อน เข้มกินได้เลยนะฮะ
กินได้เลยครับ
หวาน
สีเขียวก็อาจจะกินรสชาติหนึ่ง
อ่าเคี้ยวแบบผสมผสานก่อน อมเฟื่อนเฟื่อน ต่อไปเขียวจี
มีความเป็นป่าหน่อย
มีความเป็นป่านิดนิด ได้ใจ
ๆคือยังไงครับได้ใจ
ปี๊ดเลยเลยนี่ตื่นเลยนะเนี่ย
<laughs> ครับผม
นี่ตื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อน มีสรรพคุณไหม
เอ่อจริงๆก็เป็นเหมือนสรรพคุณของพืชที่ให้รสชาติเปรี้ยวทั่วไปครับก็จะเป็นเกี่ยวกับระบายท้องอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะมีการเอาไปแปรรูปนะครับทำเป็นน้ำหมักเม่า
อือหือ อื อ อือ น้ำหมักเมาคุณนนท์แถวนี้มีห้องน้ำไหมอ่ะคุณนนท์แถวนี้มีห้องน้ำไหมอ่ะ
<laughs> เราเลยมาแล้วครับ
นักเรียนนักศึกษาเข้ามา เขาสามารถเด็ดอย่างนี้แล้วลองชิมได้ไหม
ได้ครับแต่ขอให้มากับวิทยากรของเรากับเจ้าหน้าที่เราเราจะได้แนะนำถูกเพราะว่าบางทีบางต้นมันอาจจะกินไม่ได้ก็ได้
เป็นหมู่คณะ เขาไม่ได้หวงนะคุณผู้ชมเขาไม่ได้หวงของเพียงแต่ว่าบางต้นมันมีความอันตราย
อ่าครับ ใช่ครับบาง
ต้นไม้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นคุณเสมอไปบางอันมันเป็นเป็นเป็นโทษกับร่างกายด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามากับวิทยากรมาเป็นหมู่คณะเขาให้ชิมต้นไหนได้ค่อยชิม
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเห็นอะไรก็หยิบชิมหมดนะอันนี้อันตรายนิดนึงนะอ่านี่หมักเม่าเอาไป ในเมื่อป่าตรงนี้มันสามารถเป็นป่าที่กินได้แล้ว
ใช่ครับ
ผมขออนุญาตถามเลยดีกว่าว่าในโซนเนี้ยพื้นที่ตรงนี้มีอะไรที่แบบผมสามารถไปลองลิ้มชิมรสชาติได้อีกบ้าง
ถ้าช่วงนี้ตามฤดูกาลนะครับกับตามที่ข้อมูลที่น้องๆในทีมเก็บมาให้อย่างเงี้ยก็จะมีมะกอกน้ำ
มากอกน้ำ
ครับตะขบป่า
คุณนนท์
ต้องลองดูครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอลองเดินตามหาในพื้นที่
อืม
เมื่อผมเจอปุ๊บผมจะเรียกเลยคุณนนท์ผมเจอแล้ว
ได้ครับ ได้ครับ
คุณนนท์ออกมา
ได้ครับ
ผมขอตามหา
ได้ครับ
เส้นนี้ไปได้ไหม
ไปได้หมดเลยครับ
ไปได้หมดนะ
ผมให้พี่จ๊อบเดินได้หมดเลย
เต็มที่เลยนะ
ได้ครับ
มาไปไป นี่ มะยมนะ นี่ มะปรางหรือมะยงไม่แน่ใจมะยงชิดหรือเปล่าแต่อาจจะเป็นมะปรางมากกว่า ตามมา สามมะแล้วเห็นไหมนี่ ลักษณะใช่เลย เมื่อกี้คุณนนท์พูดว่ามีตะขบป่าแต่มันเหมือนตะขบใช่นะตะขบป่าคุณนนท์ครับคุณนนท์ครับ เจอตะขบครับถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับตะขบป่าครับ
โทษไอ้ตะขบแบบนี้เราทานได้เลยไหม
ทานได้ครับแต่อันนี้ก็ อ่อนอยู่แต่ก็จะกรอบๆมันๆนิดนึง
กรอบๆมันๆ <laughs> นี่ขบมันๆนี่ขบมันๆอันนี้ขบมันๆนี่ ขบมันๆไปแล้วนะ อื้อหือมันฝาดเลยอ่ะ
มันไหมครับ <laughs> ใช่ครับอันนี้คือยังไม่สุกครับ <laughs> ใช่ครับ
อ๋อยังไม่สุก ต่อไป เอ่อมากอกน้ำใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
พี่นนท์รอผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปตามหาเจอปุ๊บผมเรียกเลย นั่นมะม่วงนั่นมะพร้าวนี่มะยมโนไอโนไอ นี่ไงนี่ไงจากประสบการณ์ชีวิตบอกให้รู้ว่าใช่ใช่แน่ๆอันนี้อะไรวะ สุก อันนี้สุกนิ่มนิดๆแล้วแค่โดนเป๊ะแล้วหล่นอย่างนี้แสดงว่าชัวร์แล้ว กินได้พี่นนท์
ครับผม
<laughs> นี่
อ่าใช่ครับ
นี่ มากอกน้ำไปสิมากอกน้ำอ่ะไปสิไปกอก
คนคนละกอครับ
<laughs> นี่มะกอกน้ำ ฮับโบะ โบะ อืม หวานลองดูหวานหวานเจี๊ยบ ลองดูอ
ผมก็ต้องเชื่อืพี่ใช่ไหม
ม หวานเป็นไงหวานเจี๊ยบ
เยียบเลยครับ ปิดเลย
ถ้าเป็นน้องๆมาศึกษามาดูงานในพื้นที่นะพอคุณเข้ามาผมเชื่อว่าคุณไม่เคยได้เจออะไรแบบนี้โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นคนเมืองใหญ่นะคุณจะไม่ได้สัมผัสกับเนี่ยมะกอกน้ำแบบนี้นี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งเพราะว่ายังมีอีกส่วนใหญ่ๆอีกเยอะแยะรอเราอยู่ไปสัมผัสกันต่อดีกว่าครับ เอาแล้วเข้ามาอีกโซนหนึ่งครับพื้นที่ตรงนี้นี่คืออะไรครับ
พื้นที่ตรงนี้คือเรือนเพาะชำของศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ของเราครับ
อืม อืม
ซึ่งเรือนเพาะชำของเราเนี่ยผลิตกล้าไม้นะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีรอบการผลิตปีละ สองหมื่น กล้าจะเป็นกล้าทั้งใช้ภายในศูนย์แล้วก็กล้าสำหรับสนับสนุนให้ชุมชนภายนอกด้วยครับ
คือเราแจกฟรีเลย
ใช่ครับ
ให้กับชุมชน
ให้หน่วยงานมาขอได้เลยเราก็จะมีทั้งไม้ประดับแล้วก็ไม้ป่าด้วย
อืมเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมมอบให้กับสังคมและชุมชนในบริเวณนี้อย่างต้นที่เรานิยมปลูกกับพื้นที่ตรงนี้มันมีอะไรยังไงบ้าง
ครับ ใช่ครับ เน้นพันไม้ท้องถิ่นโดยเฉพาะของภาคตะวันออกอย่างเช่นตรงนี้ก็เป็นประดู่ครับ
อืม มีบ้าง อันนี้ประดู่
กล้าไม้สูงๆนี่คือประดู่ครับ
อันนี้ก็เป็นไม้เศรษฐกิจละ
ใช่ครับ
อ่าได้
แล้วก็จะมีไม้ผลเศรษฐกิจด้านหลังก็จะเป็นทุเรียน
ทุเรียนด้านหลังนี่ก็พื้นที่ภาคตะวันออกคุณผู้ชมจันทบุรีระยองตราดอะไรละแวกนี้เขาขึ้นชื่อลือชาเรื่องของทุเรียนอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับแล้วก็จะเป็นส่วนของไม้เพื่อการวิจัยก็จะมีกาแฟ
ห้าพัน มีกาแฟด้วย
ใช่ครับมีกาแฟด้วยที่เนี่ยจะมีการทดลองปลูกครับโดยปลูกร่วมกับสวนยางพารา
อืม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือมีกล้าไม้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวย้ำอีกทีคุณผู้ชมครับต้นไม้ปลูกที่ไหนมันดีทั้งนั้นแหละครับและมันดีกับมนุษย์อย่างพวกเรา
ครับ
มันดีกับสิ่งแวดล้อมมันดีกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเราทั้งหมดทั้งมวลเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการแบ่งปันแล้วก็นำสิ่งดีๆมาให้กับพื้นที่โดยรวมของเรานั่นเอง
ครับผม
อ้าวมาถึงตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยครับเขาเรียกกันว่าวนเกษตร
ใช่ครับ
คำว่าวนเกษตรคืออะไรและเรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
เดี๋ยวขอเล่าย้อนนิดนึงนะครับก็คือพื้นที่ของเราตรงนี้ออกแบบเป็นโมเดลป่าสี่แบบครับ
อืม ครับ
ก็คือมีโมเดลป่าธรรมชาติซึ่งปลูกรวมแต่ป่าธรรมชาติเหมือนที่เราปลูกทั่วไปของปตท.เคยปลูกป่าล้านไร่ก็จะเอามายกโมเดลมาไว้นี่อันหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ต่อด้วยป่าไม้โตเร็ว
ไม้โตเร็ว
ก็จะเอาไม้โตเร็วที่มีอยู่ในประเทศไทยหรือที่เขาทำเป็นไม้เศรษฐกิจในประเทศไทยมาปลูกแล้วก็ป่าวนเกษตร
อืม อืม วนเกษตร
ก็จะคล้ายๆไม้โตเร็วแหละครับแต่เราจะเอาไม้โตช้าผสมไปด้วย
อ่า
แล้วก็ปลูกร่วมกับพืชเกษตรหลายๆอย่างซึ่งข้างในมันก็จะมีเป็นสวนป่าครัวเรือน
อ่า
ปลูกเพื่อพืชกินได้พืชที่เอาไปทำอาหารสัตว์พืชที่ทำยารักษาโรคอยู่ในนั้นด้วย
อืมอื
รวมถึงแปลงนาที่เราอยู่ตรงนี้ด้วยครับต่อไปเป็นแปลงผักที่เราเห็นค้างอยู่ไกลๆตรงนู้นด้วยครับ
ด้านนู้น
ใช่ครับแล้วโมเดลสุดท้ายก็จะเป็นโมเดลไม้ผลผสมผสานครับ
นี่คือการอยู่ร่วมกันแบบเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ
คือทดลองอะว่าง่ายๆว่าทดลองให้เราเห็นเลยดีกว่าว่าถ้าเราจะมาเรียนรู้
ครับ ใช่ครับ
ก็จะได้รู้ได้ว่าอ๋อเขาปลูกได้หลากหลายรูปแบบขอให้มันอิงอยู่กับป่าเอื้ออยู่กับป่าแบบนี้คือมา
อืม
แล้วต้องรู้อ่ะคือไม่ใช่มายืนแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็จบไปคุณจะไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นและเจตนาที่เขาจะบอกกับเราคืออะไรแต่พอมามาฟังแบบนี้อย่างที่คุณนนท์เล่าให้เราฟังอ่ะเรารู้สึกเลยเออเนอะเขากำลังบอกเราว่าเมื่อมีน้ำ
ครับ อืม
มีป่า
ครับ
มันก็มีวิถีชีวิต
ใช่ครับผม
มีวิถีชีวิตก็สามารถก่อให้เกิดรายได้สวยอะสวยกับพื้นที่สวยทั้งระบบความคิดด้วยน่าสนใจมาก อ่ะมาถึงตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
โซนนี้เรียกว่าโซนป่าคาร์บอนต้นแบบครับ
คือยังไงป่าคาร์บอน
คือเป็นโซนที่เราวิจัยในการปลูกป่าเพื่อการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเป็นโมเดลในการปลูกป่าเพื่อการดูดซับคาร์บอนที่ดีที่สุดจริงๆไม้ทั้งหมดช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้
อ้าวเออแล้วมันยังไง
แต่ไม้โตเร็วอย่างไอ้ที่เราผ่านมาเมื่อกี้ครับไม้โตเร็วเนี่ยมันโตไปอายุมันก็จะอยู่ประมาณสิบห้าปียี่สิบปีก็ตายลง
อืม อืม อืม
แต่ไม้ที่มีความยั่งยืนเนี่ยอายุมันมากกว่าสามสิบปีห้าสิบปีหรือบางต้นอาจไปถึงร้อยปีได้เนี่ย
อืม
มันจะมีความยั่งยืนมากกว่ามันจะต่างกับโมเดลที่เราปลูกป่าเพื่อให้ได้ป่าเพราะว่าไม้พวกนั้นเวลามันขึ้นเสร็จปุ๊บมันก็ตายลงแต่นี่คือไม้พวกนี้มันจะค่อยๆโตไปเรื่อยๆค่อยๆเก็บของมันไปเรื่อยๆ
อืม
สะสมคาร์บอนในเนื้อไม้ไปเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นป่าไปด้วย
สิ่งที่ได้เรียนรู้อย่างหนึ่งมันตอบเราได้ว่าต้นไม้มันมีคุณค่ากับชีวิตและถ้าเกิดน้องๆได้มาศึกษาได้มาสัมผัสกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ผมจะเชื่อว่าน้องๆก็จะรู้สึกผูกพันแล้วก็รักกับผืนป่ารักกับต้นไม้แล้วคุณก็จะรู้ว่าต้นไม้มันมีประโยชน์มากกว่าสีเขียวที่คุณเห็น
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราโตขึ้นไปแล้วเราก็ดูแลรักษาผืนป่าแต่ละผืนไม่ว่าจะเป็นต้องเป็นผืนนี้นะผืนป่าที่ไหนก็ตามเราช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้เราก็จะมีชีวิตที่มันยืนยาวมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามนุษย์ดันของเสียออกมานั่นก็คือคาร์บอนไดออกไซด์
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
และคาร์บอนไดออกไซด์มันถูกฟอกด้วยต้นไม้ในเมื่อมันมีต้นไม้มันมีความเขียวมันมีความอุดมสมบูรณ์
ครับผม
มันก็จะมีชีวิตอย่างพวกเรานั่นเองเพราะนั้นช่วยกันคนละไม้คนละมือดูแลต้นไม้หรือถ้าเป็นไปได้ปลูกทุกเดือนเดือนละต้นต่อคนเท่านี้โอ้โหผืนป่าเต็มเลยนะประเทศไทยเรา
ครับผม ครับ ใช่ครับดีแล้ว
ร่วมกันดูแลผืนป่าเท่าที่เรามีอยู่
ครับผม
และเท่าที่เป็นไปได้ก็คือ ค่อยๆปลูกเพิ่มกันคนละเล็กคนละน้อย
ครับผม
มันก็คือประโยชน์สูงสุดที่จะได้รับ
ครับ
เมื่อการท่องเที่ยวเปิดทุกอย่างสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างปกติแล้วคุณผู้ชมสามารถติดต่อเข้ามาได้
ครับ ครับผม
มาเป็นหมู่คณะก็ได้
ใช่ครับเป็นกลุ่มเพื่อนครอบครัว
ได้หมด
ได้หมดเลยครับ
เปิดทุกวันอยู่แล้วไหมฮะ
เอ่อหยุดเฉพาะวันจันทร์ครับ
อยู่เฉพาะวันจันทร์เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมสามารถแวะเข้ามาสัมผัสกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้
ครับผม
ขอบคุณมากครับคุณนนท์ครับขอบคุณมากโอกาสหน้าผมมาเที่ยวอีก
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณพี่จ๊อบมากครับ
จะมาสัมผัสกับเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ด้วย
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับไป
ก่อนจากกันวันนี้ต้องขอขอบคุณศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์โดยสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตทบริษัทปตทจำกัดมหาชนที่ให้การสนับสนุนทำให้เราได้เดินทางกันในครั้งนี้สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ